วันนี้จะพาไปพบกับ figure model หรือว่าโมเดลตัวจิ๋วๆกัน
ผมจะทำชุดต่อแบบนี้ขึ้นมาเลย
เป็นอย่างนี้เลย
แต่เป็นของประเทศไทยแทน
มีไทย made สักที
ความนี้ไม่ใช่คุณภาพ ความนี้เป็นเทคโนโลยีที่
ความนี้เป็นเทคโนโลยี
ความนี้เป็นเทคโนโลยี จริงๆคุณภาพคืออะไรรู้ไหมจิตใจของทำคือคุณภาพ
สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปพบกับ figure model หรือว่าโมเดลตัวจิ๋วๆกัน หลายๆ คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเด็กๆ น่าจะผ่านของเหล่านี้มาบ้าง เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมผู้ผลิตของเหล่านี้นะครับ มักจะเป็นประเทศที่ร่ำรวย อย่างเช่น ญี่ปุ่น อเมริกา อังกฤษ หรือว่าเกาหลีทำไมบ้านเราเนี่ยไม่สามารถจะผลิตของที่มีเทคโนโลยีสูงๆ เหล่านี้ไปแข่งขันกับเขาได้ วันนี้นะครับผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อเม่นหรือว่าอาจารย์เม่นนี่แหละเขามีแลบอยู่แถวถนนงามวงวานนี่เองครับ แล้วเขาก็เป็นนักสะสมตัวยงโดยเฉพาะกันดั้มถ้าหลาย ๆ คนชอบ วันนี้จะพาไปดูหลักการคิดแล้วก็วิธีการทำงานของอาจารย์เม่น เพราะว่าเขาเนี่ยมีโปรเจกต์ที่จะผลิต figure model เหล่านี้เนี่ย ให้เป็นของไทยแล้วก็ไปแข่งขันสู่ตลาดโลกกับประเทศชั้นนำเหล่านั้นได้ วันนี้ลองไปดูแลบของอาจารย์เม่นกันตามไปดูกันครับ เดินทางมาถึงสิ่งแรกที่สะดุดตาก็คือชุดต่อกันดั้มที่เรียงรายอยู่ครบทุกซีรีส์เลยนะครับ ชุดต่อกันดั้มพลาสติกเนี่ยเขาเรียกกันว่ากันพลา
อันนี้ก็จะเป็นกันดั้มวิง สองด้านนี้กันดั้มวิงทั้งคู่เลย อันนี้ก็ Double O Double O ผสมด้วยตัว Seed Gundam ผสมด้วย แถวนี้ก็ Seed Gundam ทั้งหมด ส่วนนี้ก็จะเป็น เอฟ เก้าสิบเอ็ด บ้างเป็นอะไรบ้าง V Gundam บ้าง คลากันไป ส่วนอันนี้งานศิลปะยี่ห้อโวกต้องซื้อจากญี่ปุ่น เมืองไทยก็มีขายแต่แพงมาก อย่างตัวนี้ เมืองไทยก็ขายสี่ห้าพันแต่ว่าถ้าซื้อที่นู่นก็ สองพัน กว่า จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า เรียวเกตหรือ อาร์ จี ใน story เดิมนะครับ story ดั้งเดิม ส่วนใหญ่ที่ฝั่งนี้จะเป็นภาคแรกสุดเลยก็คือว่าสงคราม One Year War นะครับ ส่วนที่ก็จะเป็นคลาๆกันละ มีทั้งรถ มีทั้งอะไรที่ผมซื้อตัวที่มันแบบแปลกๆเอาไว้หน่อย กล่องล่างสุดเนี่ยผมจะไม่ต่อ เพราะว่ามันคือกล่องที่ผมซื้อกล่องแรกที่ญี่ปุ่น ตอนอายุ สิบเก้า แล้วผมก็พยายามต่อมัน ผมว่ารู้สึกผมชอบแต่เด็กเลย เห็นมันแล้วเราก็ไปซื้อมา
นี่ ตัวนี้คือของทามิยา ต้องบอกว่าตัวนี้ของทามิยานี่คันนี้หนักมากนะ
ให้ดูข้างหลัง ข้างล่าง
four wheel drive แน่นอน
ทั้งชิ้นทุกชิ้นต้องประกอบขึ้นมาหมดเลย
อ่า
ไม่มีไม่ใช่สำเร็จรูปโช้คก็ต้องประกอบเองไม่ใช่ว่ามันมันมันมีมาแล้วนะ
อืม คือตัวนี้มันมันมีเครื่องเสียงด้วยเหรออ่า
มีเครื่องเสียงด้วยเพราะว่าซื้อ full option option เครื่องเสียงราคาเฉียดเฉียดรถ รถ
<laughs> เดี๋ยว
รถหมื่นห้าเครื่องเสียงหมื่นสองมีเสียงพอกดปุ่มว่ามีเสียงสตาร์ทรถ บีบแตรได้เปิดไฟเลี้ยวได้เวลาเปิดไฟเลี้ยวมีเสียงไฟเลี้ยวมีเสียงถอยหลังมีเสียง change เกียร์
อืมนี่คือ rare item อย่างหนึ่งสำหรับชาว อาร์ ซี นะครับ
ถ้าใครอยากได้ อาร์ ซี ที่มีความแบบความเป็น original ของตัวเองอ่ะก็ซื้ออันนี้ก็ถือว่า top ที่สุดของ อาร์ ซี
หลังจากเพลิดเพลินกับคลังแสงชุดต่อระดับโลกตั้งแต่สมัย สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วจนถึงยุคปัจจุบัน ตอนนี้เรามาคุยถึงโปรเจกต์ใหญ่ที่เราจะสร้างโมเดลเหล่านี้ให้สามารถขึ้นไปแข่งขันทัดเทียมกับเจ้าตลาดใหญ่ๆในโลกนี้กันครับ จริงๆเม่นก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือพวกเอ่อ figure model เราคุยกันแล้วมีคำพูดหนึ่งที่เราชอบมากเลยก็คือว่าอย่ามองมันเป็น hobby เพราะว่ามันสามารถต่อยอดได้มากส่วนมากคนนะมักจะเป็นผู้เล่นซะมากกว่า
เป็น user คือเหมือนกับว่าเป็นผู้ไปซื้อมา
อืม อืม
แล้วก็เห็นสวยก็ซื้อ
อืม
แล้วก็มาทำสีหรือก็ตั้งโชว์เลย
อืม อืม
อ่าก็จะเป็นกลุ่มคนอย่างเงี้ย
อืม
สักประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอามารีวิวเอามาอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
อ่าหรือไม่ก็มา unbox
แต่ต้องบอกว่าน้อยคนมากเลยที่แบบจะเป็นคนที่เป็นคนทำจริงๆ ต้องบอกว่ารู้จักเม่นมานี่เองเนี่ยเขาไปเรียนที่ไปได้วัฒนธรรมของญี่ปุ่นมาแหละเม่นไปอยู่ญี่ปุ่นมา
ใช่ก็เรียนวิศวกรรมเออก็เลยถูกสั่งสอนวิธีการสร้างสิ่งของ
สี่ห้าปีได้ อืม
จากญี่ปุ่นมาอยู่แล้วหัวหน้างานเขาก็เป็นคนที่สร้างสิ่งของขึ้นมาที่เราใช้รถยนต์เครื่องไฟฟ้าอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เขาคือผู้สร้างอยู่แล้วน้อยมากที่จะได้คุยกับคนใช้
อืม
ส่วนใหญ่จะคุยกับคนสร้างเครื่องจักรยังไงทำอย่างนี้ยังไงทำอย่างนี้ต่างเนี่ยทำให้เราซึมซับแบบนั้นมาทีนี้พอมาเห็นของที่เราชอบโมเดลพวกนี้จากการที่เราซื้อของได้ก็แปลว่ามันจะต้องมีการขายก็แปลว่า
อืม อืม
business ก็เกิดขึ้นอย่างจริงนะทั้งนี้เราทั้งเล่นด้วยชอบด้วยแล้วศึกษาด้วยแถมได้ขายของด้วยเอ้ยมันดีนี่
อืม
ถูกไหมมันมันครบวงจรเลยเราก็ทำมาได้เป็นสิ่งนั้นซะ
อืมอืม อืม
ก็นั้นเอง
เป็นคนคนหนึ่งเลยแหละที่แบบสะสมของพวกนี้เยอะมากๆแล้วก็
อันนี้ถือว่าน้อย
นั่นที่ว่า
อันนี้ถือว่าน้อย
โอ้โหแบบว่าคือเป็นของหายากอ่ะเป็น rare item ก็มี
พอเราเป็นผู้สร้างเนี่ย <coughs> ต้องศึกษาให้ลึกแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็มีข้อมูลที่เราศึกษาได้โอ้โหแบบเขาเรียกว่าง่าย
ถ้าจะเห็นอย่างตัวที่เรารู้จักทุกคนเด็กผู้ชายทุกคนต้องรู้จักเลยเนี่ยก็คือตัวของกันดั้มอ่ะไปไปรู้สึก remind มันอีกครั้งหนึ่งกับหนัง Ready Player One ของ Steven Spielberg อ่าที่แบบอ่าที่เขาเอากันกันดั้มมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
อืม โอ้เรื่องนี้ดีมากเรื่องนี้ดีมาก ใช่
นั่นนะ
เรื่องนี้ดีมาก
แล้วก็ที่ที่ญี่ปุ่นเองถ้าเกิดใครไปเที่ยวญี่ปุ่นนะก็จะเห็นกันดั้มแล้วที่โอไดบะโอไดบะที่หนึ่งแล้วก็ตอนนี้รู้สึกจะทำอีกที่หนึ่งนะที่โยโกฮาม่านั้นแบบ
ใช่ Factory Factory Gundam เขาเรียกว่า
อ่า
Moving Gundam เชื่อว่าหลายร้อยคนเฝ้ารอที่จะไปตรงนั้นอยู่
เนาะ <laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะจริงๆโยโกฮาม่ามันเหมือนกรุงเทพกับนนทบุรีนะมันอยู่ใกล้ๆกันอ่ะใช่ป่ะเออ
รถไฟปกติ สิบห้า นาที ถ้าถามว่าชอบเมืองไหนสุดในญี่ปุ่นเลยเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังตอบว่าโยโกฮาม่าหนึ่งความวุ่นวายน้อยแถมเป็นเมืองท่าเราเราเห็น
เออ เออ อืม
Star Cruise มาจอดเห็นเรือใหญ่มาจอดเขาไม่ปิดกั้นให้คนสามารถถ่ายรูปได้แล้วก็อากาศก็ดีมีไชน่าทาวน์และเมืองก็สงบกว่าโตเกียวเยอะทั้งๆที่อยู่ติดกันเลยนะ
อืม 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 อืมอืมอืม ที่มาที่ไปของเม่นเนี่ยเข้ามาสู่โลกของโมเดล ฟิกเกอร์ได้ยังไง
ทุกคนเนี่ยต้องต้องผ่านชุดต่อมาถ้าคนที่ชอบนะทุกคนน่าจะเคยเห็นอย่างนี้
อ่า ดราก้อนบอลนะตอนนี้
ดราก้อนบอล
อ่า
Bandai เนี่ยทุกคนไม่รู้จักไม่ได้อีกอันหนึ่งที่ที่ตอนนี้กำลังเริ่มเริ่มมาแรงคือเขาเรียกสไตล์ Warhammer พวก paint สีอย่างเดียวแล้วเอามาเล่นเกมได้อันเนี้ยก็จะเริ่มโด่งดังขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าอยู่วงการนี้แล้ว
อ๋อเออ อืม
พวกนี้เป็นของประเทศอังกฤษ Bandai นี่ของญี่ปุ่นอีกอันหนึ่งที่มาช่วงหลังมากแต่นี่คือจีน
อืม
แต่จีนของเขาไม่ใช่จีนที่เราเข้าใจกันแล้วไม่ใช่จีนก๊อป
อ่า อ่า
แต่นี่คือเขาทำแบรนด์แล้วมีหลักการทางวิศวกรรมในการที่จะผลิตของมาเนี่ยได้ดีมากผมซื้อมาลองดูปรากฏว่างานนี่ถ้าให้เต็มร้อย Bandai ผมให้นี่เก้าสิบเก้าเลย
เก้าสิบเก้า
งานเหมือนกันเปี๊ยบแล้วเป็นการดีไซน์ตัวเองแล้วสวยนะครับ
จะเห็นว่ามันมีความ contrast มากเลยนะระหว่างแบบ beast ที่เป็นแบบว่า <laughs> ตัวสัตว์ประหลาดแล้วดูคนใส่ข้างในดิ
ตอนนี้สวยคือเอาความ contrast ระหว่างแมลงที่น่ากลัวกับผู้หญิงที่สวยมาติดกัน
เออ เออเออเออ
ซีรีส์เขามีมันอยู่ สี่ห้า ตัวตอนนี้นะผมผมติดตามซีรีส์อยู่เพราะว่าหนึ่งราคาไม่สูง
อืม อืม
แล้วก็สวยต่อดีมาก
คือตอนเนี้ยไม่ได้ซื้อมาอย่างเดียวแล้วเม่นเป็นคนทำขึ้นมาเลยเป็น creator ขึ้นมาเองอืม
คือ ถูกต้องตอนนี้เราเราชอบมาแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้เราเริ่มกลับมาว่าเอ๊ะแล้วมันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไงอันนี้เป็นโปรเจกต์แรกจริงๆในในใจโปรเจกต์ที่ตัวเจกต์สุดท้ายเนี่ยก็คือทำเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้คือผมจะทำชุดต่อแบบนี้ขึ้นมาเลย
อืม เป็นอย่างนี้เลยอืม
แต่เป็นของประเทศไทยแทน
อืมอืม
ด้วยเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมเลย
เอาละมีไทย made สักที
ยี่สิบสามสิบ ประเทศอ่ะมีการทำแบรนด์ตัวเองออกแบบแล้วก็ขายอยู่ในประเทศในโลกแล้วแค่บางประเทศมันไม่ใหญ่เราจะรู้จักแค่ใหญ่ๆเมื่อกี้ที่ผมโชว์คือมีมีจีน
อืม มีจีนญี่ปุ่นอังกฤษ
ญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษ
อเมริกา
นะในแต่ละประเทศก็จะมีแบรนด์อีกมหาศาล
อืม
ญี่ปุ่นเองก็มีแบรนด์อีกเยอะที่ยังไม่ได้เข้าไทยเราเองน่าจะมีของสไตล์ไทยบ้างออกแบบ character แบรนด์ไทยก่อน
อืม
แล้วก็ไปเชื่อมกับวิธีการผลิตผมจะอยู่ part ของการผลิตแล้วคือว่าเราจะไม่ให้ส่งจีนผลิตไม่ส่งประเทศอื่นผลิตเราผลิตเองได้เนื่องจากผมอยู่สายการผลิตกับบริษัทญี่ปุ่นมาก่อนเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
ผมต้องการให้ทุกคนเห็นว่าเราอะไม่ได้ปล่อยให้ญี่ปุ่นมาลงทุนแล้วก็กลับไปแล้วเราก็ไม่ได้เลยเลย
อืม อืม อืม
ผมจะเอาโน้ตฮาวที่เขาสอนเนี่ยมาทำให้ดูว่ามันทำจริงได้ผมก็ต้องซื้อของประเทศจีนมาก่อนมาลองดูที่ที่โชว์เป็นของประเทศจีนแล้วก็ลองทำดูก่อนเช็คต้นทุนก่อนปรากฏว่าเราสู้ได้อย่างสบายทำไมเราไม่ทำมันเรื่องของโน้ตฮาวแล้วการจะทำอะไรอย่างหนึ่งด้วยโน้ตฮาวเนี่ย
อืม อืม
มันไม่ใช่พรุ่งนี้เราอ่านหนังสือเรารู้เลยผมถามว่าเราจะสอบให้ผ่านวิชาหนึ่งเนี่ยเราทุ่มเทกับเวลาทั้งหมดไปที่อะไรสมมติว่าเรียนสองเดือนสอบครั้งหนึ่งเราใช้เวลาสองเดือนในการเรียนแต่เราตัดสินความสามารถเราด้วยเวลาแค่ชั่วโมงเดียวในการสอบครั้งนั้นการกระทำในการสอบนั่นแหละคือสิ่งที่เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการที่เราจะผ่านวิชาหรือสร้างสร้าง knowledge ไอ้สองเดือนหน้าไม่มีผลอะไรเพราะงั้นการทำทุกอย่างเนี่ยคุณต้องลงมือทำเพื่อให้เห็นผ่านไม่ผ่านอยู่ตรงนี้
อืม
ส่วนที่เราไปดู YouTube หาข้อมูลน่ะเป็นส่วนประกอบเพราะงั้นการลงมือทำคือการสอบแหละแล้วสอบผ่านไม่ผ่านเราเราเช็คได้แล้วเราก็จะรู้ข้อผิดพลาดของเราว่าตรงนี้ดีไม่ดีแล้วข้างหน้าเราสอบใหม่เราก็แก้ไขใหม่ด้วยการเรียนรู้ทีนี้คนก็อยากถามแล้วอ้าวแล้วเราจะเริ่มยังไงผมมองว่าการหล่อหรือถ้าเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า casting ซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆเป็น hot casting กับเป็น cool casting
อ๋อต้องบอกว่าตอนนี้ก็เปิดคอร์สด้วย
สอนเป็น private นัดนัดกันมาเรียนให้
ผมมีคนมาเรียนเยอะเหมือนกันนะที่ดูใน Facebook อ่า
ก็สอนไปแปด แปดคอร์สแล้ว
แปดคอร์สแล้วโอเค
ตั้งแต่ตั้งแต่มกราที่ผ่านมาก็ติดตามได้มีช่องเพจชื่อ Porcupine Model Lab มาเปิดดูในเพจก่อนก็ได้
ใครสนใจเรียนสามารถจะเข้ามาเรียนได้อ่าติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้ก็ทักมาใน Messenger ก็ได้ครับ
ลองดูว่าวิธีของอาจารย์เม่นเขาเนี่ยเขาจะมีวิธีที่แบบมันไม่เหมือนใครนะจะมีความละเอียดละออความพิถีพิถันความใส่ใจ อยู่ในเนื้องาน
ผมจะใช้วิธีแบบตะวันออกทั้งหมดญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันจะทำคล้ายๆกันแล้วก็จีนด้วยวิธีตะวันตกอะผมจะไม่ใช้ผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีของพวกงานชิ้นใหญ่ถ้าเป็นตะวันออกเนี่ยทำเล็กๆสวยๆเลยมากๆผมจะใช้วิธีนั้นทุกคนจะงงว่าไอ้แล้วไอ้ hot casting คืออะไร
Hot casting กับ cold casting มันคืออะไร
cold casting cold casting อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า
อ่า
hot casting ทั้งหมดเป็นแผงชุดต่อเป็นแผงแบบนี้กันดั้มทุกตัวเป็นแบบนี้หมด
อ๋อ
เป็นเหมือนแผงอย่างเงี้ยนะครับที่เขารู้จักกันวิธีการก็คือเขาจะละลายพลาสติกในศัพท์วิทยาศาสตร์เรียกว่า
อืมอืมอืม
พี วี ซี เนี่ยแล้วก็ฉีดเข้าไปในแผ่นโมลเหล็กแล้วก็ออกไปเป็นแผงถามว่าทำไมอย่างนี้มันดีคือมันแข็งตัวเร็วแล้วต้นทุนถูกมากแผงหนึ่งไม่ถึงสามบาทสี่บาทขายลังกล่องเป็นพันนะ แต่กล่องมีสิบแผงเอง hot casting ส่วนใหญ่เขาจะใช้งานละเอียดซับซ้อนเยอะๆแล้วก็แตกชิ้นออกมาประกอบกันแล้วก็สามารถผลิตปริมาณสูงได้ข้อเสียของมันคือมันต้องผลิตปริมาณสูงมากเพราะต้นทุนมันสูงมากแม่พิมพ์เหล็กหนึ่งแผงเนี่ยมี สองแสนกว่าบาทกันดั้มหนึ่งตัวต้องประมาณล้านกว่าบาทแต่ของผมเนี่ยผมจะใช้วิธีหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า cold casting
อยากรู้แล้ว cold casting เป็นยังไง
การทำให้มันแข็งตัวในอุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศามันก็แข็งตัวได้ข้อเสียคือมันใช้เวลานานในการแข็งตัวเราแค่กวนสารเคมีที่เป็นเรซินเนี่ย
อืม
ผสมกัน
อืม
เพราะงั้นถ้าเกิดในวงการจะรู้จักกันเลยว่าเป็นเรซินหรือเปล่าหรือเป็น พี วี ซี ทีนี้เรามาพูดถึง cold casting ก่อน cold casting ก็คือว่าเราผสมสารเคมีแล้วก็เทให้มันแข็งตัวลักษณะเหมือนการหล่อช็อกโกแลตเหมือนการทำงานตุ๊กตายางง่ายๆ
อ่ะโอเค อ่าอ่า
เป็นวิธีการเดียวกันหมด
อืม
นะเราจะไม่ใช้ความร้อนเลยอย่างตัวเนี้ยคือหนึ่งต่อหกเอาต้นแบบจาก ทรี ดี printer มาแล้วก็มาหล่อพูดถึงการศึกษาก่อนสตูดิโอผมผมใช้คำว่า lab ผมไม่ใช้คำว่าสตูดิโอมีการค้นคว้าเทคนิคต่างๆเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ข้อมูลหรือว่า knowledge ต่างๆในการทำผมไม่ได้อยากทำคนเดียวผมอยากทำเพื่อมาช่วยมันทำอย่างพวกเนี้ยผมก็ต้องซื้อต้นแบบมาก่อนเพื่อมาหล่อมันให้มันได้เป็นแบบเทคนิคการหล่อก่อนถ้าเกิดเราหล่อไม่เป็นเนี่ยเราจะหล่องานที่ยากๆอย่างเงี้ยมันเป็น สามสี่ ชิ้นนะครับมันไม่ได้ชิ้นเดียว เป็น สามสี่ ชิ้นมันสามารถประกอบกันได้ซึ่งแบบนี้มันสามารถทำปริมาณน้อยได้สิบตัวยี่สิบตัวได้หรือบางตัวเนี่ยเราก็ซื้อต้นแบบมาแล้วลองมาลองดูว่าเราทำงานละเอียดๆอย่างนี้ได้ไหมนี่อันนี้ผมลองลงสีดูก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับเรามาฝึกการหล่อให้มันมีประสิทธิภาพสูงก่อนว่าเราสามารถหล่อได้ใกล้เคียงกับเมืองนอกไหมพวกนี้เลยนะครับ
อืม
จากการที่ผมทำมาเนี่ยผมรู้สึกว่าญี่ปุ่นกับของเกาหลีเนี่ยเก่งมากถ้าเราทำดีๆเราจะสามารถทำงานสวยๆได้ถ้าเกิดเราหล่อเป็นเนี่ยเราอาจจะรับจ้างจากเมืองนอกมาหล่อก็ได้เพราะเมืองนอกต้นทุนของเขาสูงเรามีค่าแรงที่ต่ำกว่าพอเราค่าแรงต่ำกว่าเนี่ยทุกคนก็สามารถซื้อในราคาที่เอื้อมถึงงานเรซินส่วนใหญ่ราคาหลักแพงมากอย่างพวกตัวนี้อย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ขายแพงมากสามารถไปซื้อไปตั้งโชว์เลยก็ได้หรือว่าจะมาทำสีก็ได้จริงๆแล้วบางคนซื้อไปตั้งโชว์เลยเพราะว่าเราทำสีงาช้างบ้างสีเทาสวยๆให้เขาไปเลยก็อันนี้เป็นหลักๆที่เรานี่คือผลงานสุดท้ายที่เราหล่อแล้วจะเป็นอย่างนี้ต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าขั้นตอนมันจะมีอะไรบ้างในการที่จะทำมันเมื่อกี้เราเห็นแล้วสำเร็จเป็นยังไง
เอ้ย อ่า เออ
ตอนนี้เราจะเริ่มว่าเราจะทำมันยังไง
อ่าที่เห็นที่เห็นนี่ตอนแรกตอนที่เข้ามาบ้านใหม่ๆแม่นยังต่อเลโก้อยู่อีกเหรอวะ <laughs> มันคือเลโก้อะ
อ่า มันคือเลโก้แต่ว่า เอาคุณสมบัติของเลโก้อะ
เออ
มาใช้ให้มันสะดวก
อืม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 
ในการทำแม่พิมพ์การที่เราจะทำสิ่งของขึ้นมาเนี่ยมันหนึ่ง มันจะต้องมีแม่พิมพ์ ปัจจุบันที่นิยมที่สุดแล้วก็น่าจะดีที่สุดแล้วนะก็คือซิลิโคนนะอย่างเงี้ยเขาเรียกซิลิโคนนะครับซิลิโคนมีอยู่ สี่ห้า เกรดนะให้เราเลือก ผมใช้ของรุ่งอาร์ตคือเขาคิดมาแล้วเขาไม่ได้แต่ขายอย่างเดียวเขาคิดมาแล้วว่าอย่างเงี้ยเหมาะพอเราใช้ปั๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันสะดวก สามารถที่จะพูดคุยปรึกษากับเขาได้ว่าเราต้องการแบบไหนเขาก็พยายามจะพัฒนาให้เราได้ ของทั้งหมดที่ผมใช้เนี่ยเป็นของรุ่งอาร์ตทั้งหมดส่วนสีเนี่ยเป็นเรื่องของการทำสีเราสามารถทำได้หลายสีพอเราทำซิลิโคนเนี่ยเราจะต้องมีต้นแบบของเราเนี่ยที่เราปั้นขึ้นมาหรือเอาอะไรมาก็ตามมาประกอบหรือ modify ขึ้นมาเนี่ยเราต้องการทำให้เป็นแม่พิมพ์แล้วเพื่อที่จะหล่อมันขึ้นมาเพื่อให้เป็นโมเดลที่เราต้องการ วิธีการทำก็คือว่าเราจะต้องทำเป็นคล้ายๆบล็อกให้มันผมใช้ สอง วิธีของผมคือวิธีหนึ่งคือผมใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดมันง่ายดีเมืองนอกเขาใช้แผ่นอะคริลิกแล้วก็ยิงเอากาวเอาทำนะ
โอเค
แล้วแต่ชอบผมจะทำแบบนี้หมด
อืม
บางคนแบบว่าไม่เห็นต้องทำเหลี่ยมนี้เลยก็ทำทรงไหนก็ได้
อืม
คือเป็นทรงอันเล็กแขกอันนี้ก็ได้
อืมอืม
แล้วแต่เราชอบตอนนี้คือผมเทไปเรียบร้อยผมเทซิลิโคนเข้าไปข้างในแล้วมันก็แห้งเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะแกะ
อืมทำไมทำไมคนอื่นมันต้องออกมาเป็นทรงอะไรก็ได้แต่ทำไมเราต้องดีไซน์เป็นทรงเหลี่ยม
คือหนึ่ง
มันมีความคิดอยู่ข้างในของมันนะ
ถ้าเป็นทรงเหลี่ยมเนี่ยจริงๆไม่ได้ดีที่สุดดีที่สุดเนี่ยก็คือทรงกลมเนื่องจากว่าทรงกลมเนี่ยมันหาตัวทำบล็อกยาก
อืมอืม
บางทีทำมาไม่กลมก็ไม่มีประโยชน์สิ่งที่จะตอบโจทย์คือทำเป็นเหลี่ยมง่ายสุดนี่คือบล็อกที่พร้อมที่จะเทเรซินนะครับ
อืม
มันจะต้องมีการขึง หนังยางหรือเชือกล็อกมันไว้เพราะงั้นแรง force ที่จะดึงตัวแม่พิมพ์ให้มาประกบกันดีที่สุดเนี่ยมันคือทรงกลมรองมาก็เป็นทรงเหลี่ยมเพราะงั้นผมก็เลยเลือกทรงเหลี่ยมที่มันสามารถทำง่ายถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นจะเห็นเลยว่าเสาไฟฟ้าญี่ปุ่นทรงกลมหมด เพราะว่ามันต้องการ
เอ๊ะไม่เคยคิดเลย
อ่ามันเป็นการรับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่ดีกว่าทรงเหลี่ยมที่ญี่ปุ่นถ้าไปอ่ะทุกอย่างที่มันเห็นเป็นอ่ะไม่มีอะไรที่ไม่มีเหตุผลเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยหลังจากการที่เทซิลิโคนเข้าไปแล้วเนี่ยในแม่พิมพ์ของเราแล้วเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไง นะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วดึงมาเป็น แท่งเหลี่ยมๆนี้เลยซึ่งก็จะเหมือนแบบนี้นะครับจากนั้นมาเราค่อยผ่าแล้วก็เอาชิ้นงานข้างในออกมาพอผ่าแล้วเนี่ยเราจะได้ลักษณะที่งานฉีกออกมาอย่างนี้ พอฉีกปุ๊บเราก็จะดึงชิ้นงานออกมาจากข้างใน หลังจากนั้นมาเนี่ยแม่พิมพ์นี้ก็จะพร้อมในการที่จะเทเรซินที่ที่ถามเป็นเลโก้นะครับเลโก้ข้างในก็จะมีแม่พิมพ์เต็มเลยเห็นไหมครับเลโก้ข้อดีคือเราสามารถที่จะกำหนดไซส์และขนาดเลขาคณิตเป๊ะๆได้มากกว่าฟิวเจอร์บอร์ดฟิวเจอร์บอร์ดถ้ายังไม่เก่งเนี่ยอาจจะงงเรื่องของขนาดและไซส์ beginner เนี่ยผมแนะนำใช้เลโก้เพราะว่าคุณวางบล็อกเนี่ยคุณรู้เลยว่าความสูงเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่กำหนดเองได้หมดอันนี้ผม advance หน่อยคือผมทำทีหลายพิมพ์ปกติทำทีละพิมพ์นะเมื่อเราได้แม่พิมพ์แล้วต่อไปเราก็จะต้องหล่อมันขึ้นมา
อืม
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือการหล่อหรือ casting ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอยู่สามตัวหลักๆที่เขาใช้กันก็คือเรซินสามประเภท
เรซินสามประเภทนะครับ
ประเภทแรกเป็นเรซินปกติที่เราใช้กันราคาถูกเหม็นโคตรๆมันเป็นไมโครไฟเบอร์แบบหนึ่งที่ไม่ควรสูดเข้าไปตัวที่สองเนี่ยที่มักจะใช้แต่มันจะแพงกว่าตัวแรกประมาณแปดเท่า
อืม
เกือบสิบเท่าได้ก็เรียกว่า epoxy resin กลิ่นไม่มีมีก็น้อยมากเราใช้ในห้องได้เลยห้องแอร์ก็ได้ซึ่งผมจะใช้ epoxy resin ทั้งหมดเพราะผมรู้สึกว่ามันดีต่อสุขภาพด้วยไม่มีกลิ่นแรงงานที่ได้ออกมาเหมือนเป็นงานเรซินคุณภาพสูงส่วนเรื่องขัดดีไม่ดีอะไรเนี่ยเหมือนกันหมด แค่ไม่มีกลิ่น วิธีการเช็คได้ว่างานที่เราซื้อมาจากต่างๆมันเป็นแบบไหนเอาตะไบขัดดูแล้วดมกลิ่นเลยถ้าขัดแล้วมีกลิ่นเหม็นแปลว่ามันมาจากเรซินราคาถูกส่วนตัวที่สามเนี่ยเมืองนอกนิยมใช้แต่ว่าคุณสมบัติมันพิเศษมันเลยต้องมีการใช้ที่ยากหน่อยนะเขาเรียกว่า พี ยู เรซินหรือ Polyurethane Resin ข้อดีของมันคือมันไม่ต้องใช้วิธีการดูดสุญญากาศมันมีการไล่ฟองอากาศด้วยตัวมันเองได้แต่ไม่แค่มันแข็งเร็วเท่านั้นเองถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งใช้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยว่า เวลาถอดชิ้นงานออกมาลักษณะเป็นยังไงด้วยเทคนิคที่ผมทำเนี่ยมันจะดีกว่าของจีนที่ผมบอกจีนไม่ค่อยดีด้วยว่ามันไม่ค่อยเก็บรายละเอียดของการของการทำแม่พิมพ์เพราะงั้นถอดชิ้นงานมาจะมีรอยตะเข็บถ้าใครเคยซื้องานจะเห็นเลยว่ามีรอยตะเข็บ อ่าดูนะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูว่ามันถอดมายังไง นี่นะครับ จะเป็นตัวหัวมันเป็นแบบนี้เลยสวยงาม นะแล้วก็สังเกตว่ารอยตะเข็บข้างๆไม่มี นะครับ แล้วก็ฟองอากาศผมไม่มีงานออกมานี่คือพร้อมใช้งานพร้อมลงสีตอนแกะแม่พิมพ์เนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความใส่ใจในการทำถ้าทำออกมาดีเนี่ยลักษณะแม่พิมพ์จะสวยงามมากครับ นี่นะครับออกมาสวยงามอย่างนี้ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยมันเป็นงาน recast คือเอางานของศิลปินเข้ามา recast นะครับเพื่อฝึกการหล่อของเราว่าหล่อได้สวยแค่ไหน ศิลปินเขาขายใน limited ไปหมดแล้วมันไม่มีขายแล้ว คุณต้องไปซื้อคุณต้องไปทำขึ้นมาเอง
ช่วงนี้เราจะไปดู Porcupine Model Lab นะครับว่ามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรกันบ้าง
อันดับแรกเนี่ยผมจะมีโซนสำหรับเอาไว้ชั่งตวง พวกเรซินพวกซิลิโคนแม่พิมพ์ที่เราอยากจะทำครับก็จะเป็นโซนตรงนี้มีทั้งสีทุกอย่างนะเราจะชั่งตวงทุกอย่างตรงนี้เพื่อที่เราจะได้คำนวณตัวเลขอย่างชัดเจนว่าเราใช้ปริมาณเท่าไหร่ถ้าไม่มีตรงนี้เราจะเทมั่วนะครับซึ่งผมอยากให้ทุกอย่างเป็นมาตรฐาน นะครับอย่างนี้คือมาตรฐานมากคือเราจะสามารถเช็ควัตถุดิบเราตรวจสอบเรามีเครื่องชั่งนะครับในการจับเวลานี่สำคัญมากนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าการทำงานเรามันต้องอยู่ที่เวลาที่เท่าไหร่อ่าอันนี้เป็นพวกสีต่างๆที่เราจะใส่เพื่อเราจะแยกชิ้นงานออกมา ต่อไปตัวนี้เป็นวิธีการทำงานของผมเองคือผมจะใช้เป็นเครื่องดูดสุญญากาศนะครับเน้นดูการไล่ฟองอากาศของเรซินแล้วก็แม่พิมพ์ทั้งสองอันเลยใช้ได้หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการแวกอากาศออกการใส่เข้าไปแม่พิมพ์ให้มันสามารถเข้าไปในเนื้อแม่พิมพ์ได้หรือการเทเรซินเข้าไปในแม่พิมพ์ให้มันดูสวยงามนะอันนี้สำคัญที่สุดอันนี้ไม่มีทำงานไม่ได้นะครับ ยุคใหม่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้แบบนี้กันหมดแล้วนะครับในคลิปต่างๆเนี่ยเขาจะใช้หลายวิธีแต่ว่าผมว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดต่อไปก็จะเป็นโซนต่างๆที่อยู่ในห้องนะครับคุณมีห้องที่มันมีความกว้างหน่อยมันจะได้มีการอากาศถ่ายเทนะครับ แล้วก็จะมีพวกชั้นวางแม่พิมพ์ต่างๆผมทำผมก็จะวางไว้อ่านี่ส่วนนี้เป็นโต๊ะทำงานนะครับ นี่คือแม่พิมพ์ต่างๆที่อันนี้เป็นแม่พิมพ์ที่กำลังทำอยู่ส่วนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเทเรซินกันนี่ผมก็ทำไว้เยอะแยะแบบหลายๆประเภทหลายๆรูปแบบให้ทำงานได้ง่ายส่วนใหญ่ผมจะเน้นการทำงานง่ายรวดเร็วแต่อนาคตเรากำลังจะเริ่มทำงานเกี่ยวกับงานปั้นสามมิติ เราก็ต้องมีเครื่องปริ้นนะครับส่วนงานดิจิตอลเนี่ยเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับหาเวลาร้านกาแฟกาแฟทำเสร็จปุ๊บพอเราได้ไฟล์มาปั๊บเนี่ย เราก็จะต้องมีเครื่องปริ้นออกมานะครับอันนี้ผมปริ้นสำหรับทำงานหลายๆประเภท พวกนี้จะเป็นตัวอย่างหรือว่างานเสียต่างๆเอาไว้ประกอบสื่อการสอนให้เห็นว่าถ้าหล่อแล้วเป็นอย่างนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ก็อยู่ใน shop แล้วอยู่ใน shop แล้วเออจริงๆก็บอกว่าตะกี้ที่คุยกันข้างบนก็คือว่าของจีนเองอ่ะที่เขาเริ่มทำอ่ะเฮ้ยมันเริ่มเจ๋งขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่นี่คือ shop ของเรา สมัยก่อนเนี่ย
อืมอืมอืม
มันมีแต่ของก๊อปจีนก๊อปญี่ปุ่นเป๊ะเลยเราก็ไม่ซื้อหรอกเราก็รอคนซื้อแล้วรีวิวทุกคนด่าสาดส่งทุกคน image จีนก็แย่
อืม
สักพักหนึ่งเริ่มมีแบรนด์จีนเขาไม่ได้ก๊อปแล้วก็ทำเองเลยแรกๆโอเคปีสองปีแรกแต่ที่ผมอยากจะเน้นคือมันแค่สองปีเองนะที่มันแย่
อืม
พอปีที่สามนี่แม่งดีเลย
หลังจากนั้นพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วอืม
พัฒนาเลยอ่าแล้วมันมันจับจุดถูกว่ามันจะต้องทำอะไรให้มันดี
อืม
ไอ้เรื่องสมัยก่อนน่ะลืมไปได้ละ
อืม
มันเสีย image แค่สองปีตอนนี้มันเริ่มไต่กระแสแล้ว
อืม
คนเริ่มชม
อืม
เริ่มมีคนซื้อเยอะ
อืม
แล้วจีนเริ่มทุ่มเต็มคือไปซื้อลิขสิทธิ์มาทำคืออย่างไอรอนแมนสมัยก่อนทุกคนจะไปซื้อตัวที่เขาเรียกว่า figure คือตัวที่มันเป็นสำเร็จรูป
ใช่
แต่กลุ่มชุดต่อเขาก็อยากต่อไอรอนแมนเพราะมันต้องเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันมันเท่ไงปรากฏว่าค่ายแต่ละค่ายทำมาห่วยแตกเลิกขี้ไปแล้วคงไม่ได้ต่อไอรอนแมนแล้วตอนนี้มีแล้วเมื่อสองปีที่แล้ว
อ่า อืม อืม
แล้วตัวที่สองออกมาแล้วผมเพิ่งซื้อมาสวยสุดๆต่อมานี่อย่างเจ๋งมีไฟข้อต่อเหล็กของจริงไม่มีเขาคือ
อืม เอ อ
original
อ่าฮะ
โอ้โหอย่างนี้น่าเชียร์
เหมือนเป็นเหมือนเป็นข้อคิดว่าการมาทีหลังการทำตามไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าคุณทำตามแล้วคุณมีศักยภาพในการกระโดดให้มันเร็วทำให้มันดีกว่าของต้นแบบก็เป็นไปได้เนาะ
ถูกต้องจากนี้ไปมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราทำได้แค่นี้แหละไม่ใช่นะ
เออ เออ
เราเอาคนที่เก่งสุดเลย
อืมอืม
แล้วดูเขาทำยังไงแล้วเราทำตามเขาวันนี้งานหล่องานอะไรของผมเนี่ยผมทำตามคนที่เก่งที่สุดในโลก
อืมอืม
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเก่งเท่าเขา
มันบอกว่าที่ญี่ปุ่นเขาจะมีวิธีการคิดของเขาอะเขาไม่ได้กลัวคนจะแบบอ่ะต่อให้มีจีนมีคนอื่นมาเลียนแบบเขาไม่ได้คิดว่าเป็นคู่แข่งเขานะ
มีญี่ปุ่นที่เป็นหัวหน้าผมเงินเดือนเขาประมาณสองล้านบาทไทยเขาเป็นระดับคุมสองโรงงานใหญ่ในญี่ปุ่นเขาอยู่ตั้งแต่ยุคที่สร้างมาเลยบริษัทที่ผมพูดเนี่ยคือบริษัทชื่อโทโยไซกันเป็นบริษัทที่ทำภาชนะน้ำดื่มเบอร์หนึ่งของประเทศญี่ปุ่นมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดโรงงานเขาเป็นหัวหน้าผมช่วงหนึ่งในประเทศไทยเขามาอยู่ที่ไทยแค่สองปี
อืม อืม อืม
แต่สิ่งที่เขาพูดในห้องประชุมกับคนที่เก่งๆอะไรในห้องประชุมแบบผมฟังแล้วผมประทับใจคำพูดเขามากเขาบอกว่าถ้าเราบอกว่าเรามีเทคโนโลยีแปลว่าเราต้องไม่ซื้อไม่เอาเงินซื้อมันมาคำพูดนี้ติดหูผมเลย
ถ้าเรามีเทคโนโลยี
เทคโนโลยีแปลว่าเราต้องไม่ซื้อมันมา
แปลว่าเราต้องไม่ซื้อมันมา
ถ้าเราบอกว่าเรามีเทคโนโลยี
คือเราไม่ไปซื้อเทคโนโลยีนั้นมา
ใช่
เราต้องคิดเอง
เราต้องคิดเอง ถ้าคุณเอาเงินซื้อเทคโนโลยีมาแล้วบอกว่าบริษัทผมไม่มีเทคโนโลยีทั้งนี้เนี่ยแปลว่าคุณไม่ได้มีเทคโนโลยี
ถูก
เพราะว่าคนข้างๆเขาซื้อได้แล้วเขาก็เหมือนคุณเป๊ะเลยแล้วพวกนี้เขาก็เป็นคู่แข่งคุณเลย
อืม
ถ้าจะมีความคิดแบบนี้คุณจะไม่สามารถเอาตัวรอดในเศรษฐกิจหรือว่ายุคที่เป็นเขาเรียกว่า red ocean ทะเลที่มีการฆ่าฟันกันมหาศาลได้
อืมอืม
ผมอยากให้แนะนำว่าทำอะไรบางอย่างแล้วเริ่มคิดเทคโนโลยีตัวเอง
อืมอืม
อย่างนั้นเป็นวิธีของเราคู่แข่งทั้งหมดเราชนะกันที่ต้นทุนราคาและกำไรผมจะเล่าเรื่อง Bandai Bandai ก็เป็นบริษัทที่ผลิตชุดต่อกันดั้ม
มา
หรือของเล่น
อ่า
ทุกวันนี้ Bandai ก็มีถูกคนก๊อปเยอะมากจากจีนแต่เขาไม่แคร์เลย Bandai เริ่มทำตลาดใหม่เขารู้ว่าในญี่ปุ่นเนี่ยชุดต่อกันดั้มที่ญี่ปุ่นมันราคาไม่สูงนะ
อืม
บางคนอาจจะเคยไปเดินเขาคงไม่รู้จักชุดต่อเนี่ยพอไปเดินในห้างเจอกล่องละสามสี่พันที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันกล่องละพันพันต้นๆมันไม่แพงคน
อ๋อโอเค เฮ้ยมันมันถูกกว่าสองสามเท่าเลยนะ
คือคือคือของเล่นที่ญี่ปุ่นยังไงก็ต้องถูกเพราะเด็กต้องซื้อ
อืม
ไม่ใช่ผู้ใหญ่ซื้อเขาขายแพงไม่ได้
อืม
ทีนี้พอเขารู้ว่าตลาดเมืองนอกมันเริ่มตอบรับ การที่เอาของมาขายในต่างประเทศให้มากขึ้นในราคาที่จับต้องได้เนี่ยมันก็เริ่มมากขึ้น
อืม
เดี๋ยวนี้กันดั้มซื้อที่ญี่ปุ่นห่างกันหลักร้อย
อืม
สอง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 ร้อยบาทสามร้อยบาท
อืม
แล้วก็ขายพร้อมกันเปิดตลาดพร้อมกันไม่ต้องรออีกแล้ว Bandai บอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ต้องแคร์เรื่องของการก๊อป ยิ่งคนก๊อปเยอะก็แปลว่าของชั้นดี
อืม
คนอยากนิยม
อืม
แล้วทุกคนก็จะเล่นแท้
อืม
แต่หัวใจที่สำคัญที่สุดเลยของของของแท้ที่เขาอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อแบรนด์ดังหรือกระเป๋าดังๆก็ตามคือเหมือนกันคือความเนี้ยบ
อืม
ความเนี้ยบคือตัวตอบโจทย์ในการแข่งขัน ความเนี้ยบไม่ใช่คุณภาพ ความเนี้ยบเป็นเทคโนโลยี
ความเนี้ยเป็นเทคโนโลยี
ความนี้เป็นเทคโนโลยี ความนี้ไม่ใช่คุณภาพนะครับต้องเข้าใจก่อน จริงๆคุณภาพคืออะไรรู้ไหมจิตใจของทำคือคุณภาพเทคโนโลยีต่างหากก็คือสิ่งที่แตกต่าง อย่างเช่นพ่อครัวคนหนึ่งใช้กระทะ high high-end ให้ความร้อนที่ระอุกว่า เขาก็จะมีรสชาติอาหารที่ดีกว่า Bandai ทำเหมือนกัน เวลาคุณประกอบชิ้นส่วนผมแนะนำว่าคนไม่เคยเล่นแต่ไปซื้อตัวถูกมาลองดูแล้วคุณจะเห็นเลยว่าความพอดีคือที่สุดของ Bandai
อย่างที่ shop ตอนนี้เดี๋ยวพอสถานการณ์โควิดดีขึ้นก็คงจะเปิดคลาสกันอีกเนาะ
ใช่ shop นี้ก็จะสอบสอนก็อ่าให้คนมาลอง
ที่เดียวจบเลย one stop shopping หรือว่าอันนี้เน้นหล่อก่อน
ใช่ อ่าอันนี้จะเน้นเน้นการหล่อ
เน้นการหล่อปกตินักเรียนที่มาเนี่ยปกติจะมีพื้นฐานอยู่บ้างแล้วหรือเปล่าหรือบางคนแบบไม่มีเลย
ไม่อ่าไม่ต้องมีพื้นฐาน
ไม่ต้องมีพื้นฐาน
แต่ว่าแค่คือคุณรู้สึกว่าคุณอยากหล่อ
อ่ามี passion อยาก
มี passion อยากหล่อว่าเอ๊ะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยสงสัยเนี่ยเราจะมี basic course สองวัน
อืม
ให้เรียนก่อนทำทั้งแม่พิมพ์แล้วก็การหล่อให้ได้
อ่าสนใจก็
ใช่
ลองติดตามดูตอนนี้ข่าวสารก็อยู่ในทาง Facebook
Facebook ในเพจผมก็ทำเพจเล็กๆของผมไว้
Facebook อยู่
นะรับหล่อรับทำตามที่ผมทำไหว
อืมอืม
ก่อน <laughs> ผมอยากหล่อให้ทุกคนได้เห็นว่ามันทำได้
อืมอืม
อ่าแล้วทุกวันนี้บางคนเนี่ยเราเราต้องไปจ้างเกาหลีจ้างไต้หวันทำอ่ะคือควบคุมคุณภาพก็ลำบาก แล้วก็ไกลตัว
อืม
นะแล้วของจำนวนน้อยที่ทุกคนอยากจะหล่อเนี่ยมันก็หล่อไม่ได้เพราะว่าโรงงานเขารับปริมาณเยอะ
อืม
ผมก็รับสิบตัวยี่สิบตัวผมก็ทำนะ
อืม
อ่า
โอเค ก็วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เม่นมากที่มาถ่ายทอดความรู้เรียกว่าเป็นมุมมองความคิดจากทางญี่ปุ่นด้วย
อ่า
แล้วก็มุมมองความคิดจากคนที่วันนี้อาจจะตามแต่วันหนึ่งเราก็สามารถจะมีศักยภาพที่จะเป็นที่หนึ่งในโลกได้เหมือนกัน ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นที่นี่แหละ
เราทำได้นะครับ แค่เราเริ่มทำ
อืม
แค่นั้นแหละครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณเพื่อนมากเลย
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
ขอบคุณมากครับ Figure Model เหล่านี้นะครับ นอกจากจะฝึกสมาธิให้ดีขึ้นแล้ว ฝึกสติปัญญาสามารถจะพัฒนาชาติพัฒนาคนไปด้วย ลองไปดูกันนะครับว่า Figure Model เหล่านี้ที่เราคุยกันไปวันหนึ่งเนี่ยมันจะไปอยู่แถวหน้าได้หรือเปล่าเอาใจช่วย วันนี้รายการ DNArm ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ